สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค เริ่มกันที่ part ของคนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ สองไม้เท้านะคะ สามถ้วย Magician เจ็ดถ้วย แล้วก็ Page of Wands นะคะ โอเค เลื่อนกล้องนิดนึงเนาะ โอเคนะคะ ในที่นี้นะ ชาวธาตุไฟ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ หรือคนธาตุไฟที่เด่นมากๆที่เข้ามานั่นเองนะคะ เมษสิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือ energy ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ย ค่อนข้างสูงนะคะ มีความรู้สึกว่าแบบ enjoy กับชีวิตนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะผ่านในเรื่องราวของเอ่อ งานสังสรรค์ ปาร์ตี้ งานสังสรรค์ พบปะเพื่อนฝูงนะคะ โอ้โห ค่อนข้างล้านลาและมีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่เข้ามาด้วย มากหน้าหลายตาเลยนะคะ มากกว่าหนึ่งคนนะคะ บอกเลยว่าคุณอาจจะค่อนข้างช่างเลือกนิดนึง แต่ก็มีเกณฑ์จะเจอกับคนที่ตรงสเปคของคุณนะคะ ลันลาสบายใจเลยนะคะ เด่นมากๆอีกคนนึงก็คือ ชาวต่างชาตินะคะ ชาวต่างชาตินะ เด่นมาก ทีนี้ขอดูคนที่เข้ามาแล้วเด่นที่สุดละกันนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง สามไม้เท้า สี่ถ้วย Tower King of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ คนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าสถานการณ์ความรักของเขาเนี่ย เอ่อ น่าจะเป็นคนคุย หรือไม่ก็คนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่คิดว่านะ มันมีประเด็นกันเกิดขึ้น มีเกณฑ์การห่างเหินกันไม่สนใจกันไม่ใส่ใจกันกันไม่ตอบสนองซึ่งกันและกัน อย่างที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ ว่าจะเป็นตัวเขาหรือตัวคนของเขาเองก็ตามนะคะ มันอาจจะถึงจุดที่วัดดวงอะวัดใจกันไปเลยนะคะ สุดท้ายก็อาจจะไม่สามารถไปกันต่อได้นะคะ แต่เขาเองนะ ก็เลิศอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ก็ move on ได้เร็วอะสามารถ move on ได้รวดเร็ว ไม่ได้จะแบบยังร้องไห้เสียใจหรือโหยหาคนคนนั้นขนาดนั้น จบก็คือจบ แล้วจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วยนะคะ มันจบด้วยความรู้สึกที่ อืม มัน มัน มันปะติดปะต่อมันไปต่อไม่ได้จริงๆด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นของเขานะคะ ขอขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของคุณนะคะ เป้าหมาย ประทานพรนะคะ ภัยธรรมชาติ แล้วก็ความหวาดกลัว บางคนยังคงที่คุณเลือกเยอะอะ อาจจะเป็นเพราะคุณกลัวว่าถ้าเลือกไม่ดี เดี๋ยวก็จะเจอคนแบบอดีตอีก เดี๋ยวก็จะเจอคนแบบ เข้ามาทำร้ายจิตใจอีก มาทำให้คุณเสียใจอะไรต่างๆอีก คุณค่อนข้างที่จะระวังตัว ถึงแม้ว่าจะโอ้โหลันลาใดๆก็แล้วแต่มีคนเข้ามาคุยก็คุยแหละ แต่ก็ไม่ได้แบบคุยแล้วคุณจะต้องแบบ ซีเรียส ขนาดนั้นกับใครคนนั้นนะคะ คุณก็คุยเล่นคุยเข้ามาก็คุย friendly แต่ถ้าจะเปิดใจใครจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ไม่ใช่ที่แบบจะเปิดใจให้กับใครทุกคน แต่บอกได้เลยนะคะว่าช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ย คุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจ นะคะ ถูกใจนะ ถูกใจ สามารถทำให้คุณไปยังเป้าหมายที่คุณคาดหวังเอาไว้ นั่นก็คือความสัมพันธ์ ที่จะสามารถ คอมมิตเมนต์ ในอนาคตนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปฝั่งของเขาคนนี้กับดักนะคะ พักผ่อน ความสัมพันธ์ของเขามันค่อนข้างที่จะเรียบนิ่งนะคะ เรียบนิ่งด้วย คือต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไม่สนใจ ไม่ใส่ใจกัน เขาเองก็เครียดนะ เขารู้สึกว่า มันทำอะไรก็ไม่เคยดีพอในความสัมพันธ์ หรือในทางกลับกันก็คือคนของเขาก็เหมือนไม่ได้ตอบสนองเขาได้อย่างดีพอ อืม สุดท้ายแล้วในความรักที่เขามีอะค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เขามีมันมีแต่ความตึง แล้วมันมีแต่ความตึง มันไม่มีความสุข มัน มันมีเหมือนไม่มีอะ นึกออกไหม แต่ว่า แต่ว่ามีแล้วไม่มี แต่ ความรู้สึกมันแย่กว่าการเป็นโสดอีกอะ ดังนั้นเขาเลือกที่จะ move ออกมาดีกว่านะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปนะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Judgment นะคะ สิบไม้เท้า Nine of Swords นะคะ Page อ่า Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ Devil นะ โอเค เขาก็มองว่าคุณก็เป็น ทาง ทางออกที่ดีในชีวิต ไม่ได้บอกว่า คุณเข้ามา เพื่อที่ เป็นเหมือน ทางไปต่อของเขา หรือเป็นตัวแทน ตัวตาย ตัวแทนของคน คนเก่า หรือคนที่เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์ มันไม่ใช่แนวนั้นนะ คือความรู้สึกเขารู้สึกว่า เมื่อโอกาสเข้ามา แล้วคุณก็ไม่ใช่คนที่ขี้ริ้วขี้เหร่สำหรับเขา ไม่ใช่คนที่ ดูไม่ตรงสเปคอะ คือเขามองว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะเข้าทางเขาพอสมควรนะคะ คือประมาณว่าก็ตรงสเปคตรงใจหลายๆอย่างก็ดูแบบ สวยน่ารักหรือหล่อดูดูดีอะ ดูดีในสายตาเขานะคะ ดูดีในสายตาเขาเลยนะคะ แอบคิด แอบคิดแบบนิดนึงนะคะ แอบคิดแบบว่า นิดนึงอะแบบ สิบแปดบวกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มีความคาดหวังเบาๆที่แบบสามารถที่จะ something อย่างนั้นได้ แต่ถามว่าเขาเป็นคนที่โอเคไหม ในที่นี้นะ เราขอขยายเพิ่มเติมนิดนึง คนนี้เขาจะโอเคไหม เป้าหมาย ความสำเร็จค่อนข้างโอเคนะ แต่เราอาจจะต้อง ระมัดระวังคือบางอย่างอะ ทุกคนมันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นนะคะ แต่อยู่ที่ว่าข้อเสียบางอย่างของเขาอะ คุณอาจจะไม่ค่อยโอเค แต่ไม่ได้แปลว่า จะรับกันไม่ได้ขนาดนั้นนะ ในอนาคตอะมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้กันไปอีกนะคะ แต่ในจังหวะนี้ถามว่าเปิดใจคนนี้ได้ไหมได้นะ High Priestess นะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะ The Sun หกเหรียญนะคะ คุณก็คิดว่าคนคนนี้น่าจะมีคนคุยแน่ๆเลยนะคะ เขาดูเป็นคนมีเสน่ห์แล้วดูว่า คือเขาไม่น่าโสดอะ พูดง่ายๆ ในความคิดของคุณคุณรู้สึกได้เลยว่า คนคนนี้ไม่น่าจะเป็นคนโสดนะ ไม่น่าจะเป็นคนโสด แต่ก็ ไม่เป็นไรด้วยสัญชาตญาณด้วยความรู้สึกว่า เออ คนนี้มันดู โอเคที่สุดแล้วอะในบรรดาคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเนี้ยนะคะ ดังนั้นโอกาสที่คุณจะเปิดใจคนนี้ค่อนข้างจะสูงนะคะ ต่อไปด้วยบทสรุป Ace of Swords นะคะ การเริ่มต้นใหม่เห็นไหม แต่อย่าประมาทเท่านั้นพอเลือกได้นะคะ ก็เลือกให้ถูกคนนะคะ เลือกให้ถูกคนมองว่าคนนี้ก็ไม่ได้แย่นะคะ ธาตุ อ่า ธาตุไฟเนาะ ธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่น และช่วงนี้คุณค่อนข้างฮอตนะ มีคนเข้ามาถูกตาต้องใจคุณค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะทำให้คุณ เอ่อ ลังเลนะคะ ว่า เอ้ย คนนี้หรือคนนั้นวะ คนนี้ก็ดี คนนั้นก็โอเค ถ้าคุณเปิดใจ คุย ทำความรู้จักคุยกันไปสักแบบวันสองวันคุณอาจจะเห็นได้มากขึ้นว่าใจคุณจะไปในคนไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะ ไพ่ก็บอกว่าคุณจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักเปิดใจนะคะ เรียนรู้กับใครคนใหม่ที่มีเคมีที่ค่อนข้างเข้ากันกับคุณ และคนคนนั้นก็เพิ่งเลิกราหรือตัดจบ จากใครไปแบบหมาดๆเลยนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ มาดูไพ่ในฝั่งคุณนะคะ Queen of Swords นะคะ King of Cups สามเหรียญ อ่า โอเค หกไม้เท้า แล้วก็ Queen of Wands นะคะ โอเค ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะพบเจอคนเยอะนะ มีคนวนเวียนเข้ามาเยอะ หรือมีคนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เด่นๆเลยเข้ามาก็คือธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลย์ มีนกรกฎหรือพิจิก เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณอ่อนไหวหวั่นไหวได้นะคะ แต่อาจจะต้องเจอกับท่าทีที่เราต้องรับมือกับคนคุยของเราสักหน่อยนึงและเด่นๆอีกทางหนึ่งก็คือ สำหรับ เพศ แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว ต่างๆนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆที่ค่อนข้างจะถูกใจคุณพอสมควรนะคะ กับคนคุยปัจจุบันก็เป็นไปในลักษณะที่ไม่ได้แย่นะคะ หลายๆอย่างที่คุณรอคอยจากคนคุยคนนี้ คุณก็จะได้รับนะคะ คุณรอไม่ ไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปอย่างนั้นนะ หมายถึง เอ่อ การให้ของขวัญ การนัดเจอกันนะคะ การไปเดทกัน การใช้เวลากันค่อนข้างที่จะแฮปปี้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีส่งสายตาหรือเจอใครที่แบบ นะนิดนึงนะคะ เจอใครที่แบบมันถูกใจอ่ะ แล้วก็มีโอกาสแลกลงแลกไลน์แลกเบอร์กันต่างๆนะคะ โอเค ฝั่งคนคุยที่เด่นที่สุดของคุณล่ะคะ โอเค สถานการณ์ความรักของเขานะ อืม บอกเลยว่าเหมือนคุณจะต้องเป็นต่อนิดนึงอะนะคะ ถ้าเขางองแงหรือเขารู้สึกว่าเขาเรียกร้องบางอย่าง คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมให้เขาสักหน่อยนะคะ เพราะเขาจะพยายามที่จะ control ในหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่ใช่แบบ bossy control จุกจิกคุณขนาดนั้น แต่เป็น feel ที่แบบ นิดนึงที่คุณจะต้อง ต้องผ่อนปรนหรือยอมหรือ เอาใจเอาอกเอาใจเขาสักหน่อยนะคะ เพราะช่วงเนี้ย หลายๆอย่างฝั่งคุณอ่ะมันค่อนข้างจะเลิศแหละ แต่ฝั่งของเขาอ่ะ ท่าทีที่เขาแสดงออกมากับสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ข้างในอ่ะ มัน มันต่างกัน คือเขาก็ดูออกว่า เขาไม่ชอบในบางท่าที ที่คุณเป็นนะคะ เวลาอยู่กับเขาแต่ว่าเล่นโทรศัพท์ เวลาอยู่กับเขาแอบส่งสายตาให้ใคร หรือมีใครส่งสายตามาอะไรต่างๆ เขาก็รู้สึกว่าเขากลัวที่จะเสียคุณไป ดังนั้นมันอาจจะมีฟีลลิ่งของการ พยายามแบบเจ้าของนิดนึง แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นการหึงหวงออกหน้าออกตาหึงหวงจนน่ากลัวขนาดนั้น เป็นความหึงหวงแบบวางตัวนิ่งๆนะคะ ต่อไปขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณข้ามอุปสรรคพักผ่อนความขัดแย้งงานงอกนะคะ คุณมองว่าหลายๆอย่างเนี่ยในความสัมพันธ์ปัญหาต่างๆระหว่างคุณการสับรางหรือใดๆถ้าใครมีตัวเลือกนะคะ ก็ เหมือนโล่งใจไปได้จังหวะหนึ่งละ แต่ดันมีปัญหาใหม่ๆเข้ามาก็คือ ความหึงหวง การแบบความเจ้าชู้ ความแบบนิดนึงของเรา หรือถ้าไพ่สลับก็คือเป็นฝั่งของเขา ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้คุณนั้นต้องมีการเคลียร์องค์เคลียร์ตรงเคลียร์ใจกันสักเล็กน้อย แต่มันดูจากหน้าไพ่แล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นนะในช่วงของปลายไตรมาส ส่วนฝั่งเขาล่ะค่ะ ช่วยเหลือ สมาธินะคะ ครอบครัว แล้วก็ความทรงจำ คุณเคยสัญญิงสัญญากับอะไรกับเขาไว้หรือเปล่า หรือเขาอาจจะเคยสัญญิงสัญญาอะไรกันมา อาจจะมีการทวงถามเรื่องราวตรงนั้นนะคะ คนคนนี้ดูเหมือนเขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนา หรือเรื่องของการคอมมิตเมนต์นะ เขาอยากให้คุณเห็นใจเขา เขาอยากให้คุณเห็นคุณค่าเขาหรือความสัมพันธ์ของเขา ให้มากกว่านี้นะคะ ต่อกันที่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ สี่ไม้เท้า อ่ะ สี่ถ้วยนะ สิบถ้วย ดูสิ เขาจริงจังนะคนเนี้ย ขึ้นมาสองใบก็สองใบ โอเค เขาจริงจังนะ ค่อนข้างจริงจัง เขาอยากคอมมิตเมนต์ เขาอยากเติมเต็มคุณ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องการให้คุณเติมเต็มเขา ใน ในรูปแบบหรือทิศทางเดียวกันกับที่เขาให้คุณเช่นกัน แต่เขารู้สึกว่าคุณยังให้เขาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย คุณยังมีอาการกักกัก คุณยังมีความรู้สึก เขารู้สึกนะ เขารู้สึกว่าคุณมีอาการกักกักบางอย่างอยู่ มันทำให้เขาแอบคิดนะคะ ว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวเลือกหรือเปล่า และมีในเรื่องของความรู้สึกหึงหวงอยู่ด้วยเช่นกัน นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ สองเหรียญ King of Pentacles ห้าถ้วย อืม ฝั่งคุณคุณก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเขาจะคุมเกม หรือเขาจะ control ความสัมพันธ์ เขา เอ่อ คุณมองว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่คุณที่คุณจะ control หรือถ้าเขาต้องยอมหรืออะไรอะ หรือการยอมอะ คุณอาจจะยอมบ้างแหละ ได้บ้าง แต่หลักๆอะ ฝั่งเขาต้องเป็นฝ่ายยอม นะคะ มากกว่า แล้วคนที่จะควบคุม control ความสัมพันธ์ใครจะยังไง ทำอะไรยังไง มันคือหน้าที่ของคุณหรือคุณอยากที่จะเป็น คนที่อยู่ในตำแหน่งนั้นมากกว่านะคะ คุณ คุณเองก็เข้าใจว่าบางทีอะ คุณไม่ได้ใส่ใจเขาเต็มที่ คุณก็เห็นอกเห็นใจเขานะคะ เป็นไพ่ของความเห็นอกเห็นใจ แต่สองเหรียญคือคุณเองก็ยังไม่ได้รู้สึกกับเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ได้รักเขาขนาดนั้น หรือยังไม่ได้ชอบเขาถึงขั้นที่แบบจะเลือกคนคนนี้ มันอยู่ในช่วงของการที่ ลังเลอยู่กับสองสิ่ง ลังเลอยู่กับคนสองคนนะคะ แสดงว่าคนในคุณยังมีอีกคนหนึ่งในใจ ถ้าไพ่ไม่สลับ นะคะ ต่อไป ถ้าไพ่สลับคือคุณก็จะอยู่ใน เอ่อ position ไพ่ข้างบนเมื่อกี้ของเขานะคะ ในเรื่องของความรู้สึก ต่อไป บทสรุป สี่ไม้เท้านะคะ บอกเลยนะว่าต้นเดือนเนี่ยค่อนข้างแฮปปี้นะ อาจจะเป็นเหนื่อยในช่วงของปลายไตรมาสหรือว่าช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แต่มองว่าก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณนะ คุณดีลได้อยู่แล้ว สุดท้ายแล้วคนที่ยอมก็คือเขาอยู่ดี ถ้าไพ่ไม่สลับเช่นเคย นะคะ โอเค ขับเคลื่อนไปได้ในความสัมพันธ์มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไปด้วยกันกับกับคนคุยนะคะ เดินทางมาเจอกันไปเดทไปเที่ยวด้วยกันต่างๆ และก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับตัวเลือกใหม่ๆด้วยนะคะ ผ่านจากการเดินทางหรือสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเอง ไพ่ความรักบอกว่า let your friend help you นะคะ very soon นะคะ very soon เร็วๆนี้แหละ ก็จะได้เจอคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะถูกใจ แต่บอกเลยว่ากับความสัมพันธ์คนเมื่อกี้อะค่ะ ที่เปิดไพ่ไปคนคุยเมื่อกี้ มันยังแบบ แรงดึงดูดที่คุณมีต่อเขา Chemistry ต่างๆที่คุณมีให้กับเขาคนเนี้ย มันยังไม่มากพอที่จะทำให้คุณอยากจะ commitment กับเขา นะคะ โอเค part คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ในฝั่งของคุณนะ Nine of Swords สามเหรียญ High Priestess นะคะ สิบไม้เท้าแล้วก็เก้าถ้วยนะ ค่อนข้างเด่นเกี่ยวกับคนที่เป็นชาวธาตุลม dealing กับชาวธาตุลม หรือ Energy ชาวธาตุลม ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ คุณเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คุณกับคนรักอาจจะมีการวางแผนวางแผนอะไรบางอย่าง ที่จะทำร่วมกัน อาจจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือมีแผนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่จะขยับขยายนะคะ แต่มองว่าเซนส์ของคุณในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงคิดอะไรหรือรู้สึกอะไรมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปอย่างนั้น และคุณรู้สึกว่าความรู้สึกหรือเซนส์บางอย่างที่คุณมีเนี่ย มันทำให้คุณแอบหนักอกหนักใจ เพราะมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรักซ้อนหรือเรื่องของตัวเลือกที่คุณรู้สึกมันได้กลิ่นบางอย่าง มันรู้สึกบางอย่างตังหงิดตังหงิดใจบางอย่างนะคะ โอเค ต่อไปฝั่งของเขาล่ะ เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นอย่างที่เซนส์คุณรู้สึกจริงๆหรือไม่นะคะ King of Cup นะ สามถ้วย อืม เอาจริงๆนะ ถามว่ามีไหม มีคุย มีคุยเข้ามานะคะ มีคุยเข้ามาแต่ มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่อย่างน้อยๆนะ เขามีความรู้สึกผิดอยู่ในใจอะ เขารู้ว่าเขาทำอะไร และเขารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ดีต่อคุณ และแน่นอนว่ามันจะไม่ดีต่อความสัมพันธ์เช่นกัน เขาพยายามตอกย้ำตัวเองว่าฉันรักใคร ฉันมีคนนี้ ฉันพยายามที่อาจจะทำดีนะคะ ทำดีกับคุณมากเป็นพิเศษนะคะ เพื่อชดใช้หรือทดแทนในสิ่งที่เขาแบบอาจจะเพ้อเล้อเพ้อใจอะไรต่างๆนะคะ เขาก็กลัวว่าคุณจะจะมีในเรื่องของความหึงหวงหรือเอ่อกลัวคุณจะคิดมากและตัวเขาอะบอกเลยนะถ้าคุณคิดมากเขาก็คิดเยอะกว่าคุณ เขารู้สึกว่ามันคือความผิดของเขา นะคะ ครั้งเนี้ยบอกไม่ถูกนะ รู้สึกว่าครั้งนี้เขากลัวที่จะทำผิดทำพลาดกับคุณมากๆเลย นะคะ โอเค ความรู้สึกเขาค่อนข้างอ่อนไหว สถานการณ์ของเขาค่อนข้างอ่อนไหวกว่าคุณนะคะ ขยายความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์นะ โอเค ภัยธรรมชาติเชี่ยวชาญ ป่วยแล้วก็โจรกรรมนะคะ มีการแอบส่องแอบสืบนะ หลังจากที่คุณรู้สึก เซนส์บางอย่าง รู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับคนรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ก็มีการส่องการสืบการเช็คบางอย่างมากขึ้นนะคะ เพื่อ make sure ว่า สิ่งที่เราคิดมันจริงไม่จริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่คุณสามารถที่จะจัดการความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้าง เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ค่อนข้างใช้เหตุและผลได้อย่างดี ไม่โวยวายไปก่อน ไม่อะไรไปก่อนนะคะ ค่อนข้างโอเค ฝั่งเขาล่ะคะ บริวารนะ ภาคภูมิใจ หาเวลา แล้วก็หน้ากาก ขอขยายหน้ากากนิดนึง อ่า เรียกร้อง โอเค มองว่านะ เอ่อ คนที่เข้ามาส่วนหลักๆเลยอะ อาจจะเป็นวงวานของเพื่อนนะคะ หรือกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มสังคมเป็นหลัก เขารู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจใน ในการที่ เขามีความสัมพันธ์ของคุณอยู่อะ หรือภาคภูมิใจในตัวคุณ เขาไม่อยากทิ้งความภาคภูมิใจเนี่ย นะคะ เพราะว่า เขาจะต้องแบบ ไปนอกใจหรือไปทำอะไรที่มันผิดอะ คือเขาไม่อยากสูญเสีย ความภูมิใจในตัวเองลงไปอะ เพราะว่าความรู้สึกที่มันหวั่นไหวไปอย่างเงี้ย แล้วก็ก็ไม่อยากที่จะสูญเสียในเรื่องของความสัมพันธ์ หน้ากากก็มองว่า เอ่อ การอาจจะ พยายามทำดี อย่างที่บอกทำดีเพื่อกลบเกลื่อนบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง นะคะ โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สี่ดาบ Judgment เขาพยายามที่จะชัดเจนกับคุณนะ ถึงแม้ว่า เอ่อ ถึงแม้ว่า ในความคิดของคุณอาจจะรู้สึกว่าความเป็นตัวเขายังชัดเจนหรือสร้างความมั่นใจให้คุณไม่มากพอก็ตาม บอกเลยนะคะว่าเขากลัวความเงียบ ของคุณ กลัวความนิ่ง เกรงกลัวความนิ่งความเงียบ เขากลัวว่าท้ายที่สุดแล้วอะ ถ้ามันเกิดเรื่องราวหรือปัญหาที่มาจากเขาใดๆก็ตามเนี่ย คนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเขา และแน่นอนว่าเขาก็ไม่อยากที่จะทำให้คุณต้องเจ็บปวดหรือเสียใจเพราะเขาอีก นะคะ อยากแก้ไขตัวเองอะนะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไง The Fool Tower คุณก็ค่อนข้างให้อิสระเขานะ ไม่อยากที่จะไป control อะไรเขาเยอะ เราใช้ความเชื่อใจ ความให้อิสระให้ space ของเขา เป็นการวัดใจว่าเขาจะทำผิดต่อเราหรือเปล่าหรืออย่างไร ถ้าหากว่าเขาทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องต่อคุณ คุณสามารถที่จะหักดิบคนคนนี้ได้เลย นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหน คุณให้เกียรติ คุณทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างเติมเต็ม หรือบางคนอาจจะมีการแต่งงานกันแล้ว หรือบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว ใดๆก็แล้วแต่ แต่ถ้าเขาทำผิดต่อคุณไม่ให้เกียรติคุณ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะเลือกที่จะ ยุติหรือจบความสัมพันธ์แบบ แบบที่คน คนรักของคุณอาจจะยังไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนะคะ และนั่นคือสิ่งที่เขากลัวที่สุด นะคะ และด้วยท่าทีที่นิ่งเงียบของคุณ มันสยบเขาได้นะคะ จากหน้าไพ่นะ ขึ้นแบบนี้ โอเค บทสรุป Tower Ace of Cups นะคะ ระวังในเรื่องของความหึงหวงเกี่ยวกับตัวเลือกใหม่ที่เข้ามาในฝั่งของเขานะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่ท้ายที่สุดคุณสามารถที่จะดีลกับความสัมพันธ์นี้ได้ไม่ต้องกังวลเลย หรืออีกทางหนึ่งก็คืออาจจะเข้ามาในฝั่งของคุณด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ต้องกังวลหรอก เพราะว่าใจคุณค่อนข้างที่จะ เข้มแข็งนะคะหรือมั่นคงมากพอให้กับเขานะ getting to know each other นะคะ เรื่องราวนะคะสถานการณ์ตรงนี้มันทำให้คุณและเขาเนี่ยได้มีการรู้จักในอีกมุมหนึ่งของกันและกันมากขึ้น ต่อให้คุณคบกันมานานแค่ไหนนะคะ คุณยังไม่หยุดนะคะ มันไม่มีการหยุดที่จะเรียนรู้กันเลยใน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 ช่วงเวลาที่จะเดินดำเนินต่อไปอะนะคะ Calling in your soulmate มองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นสัญญาณของเนื้อคู่ของคุณด้วยเช่นเดียวกัน โอเค หรือถ้าคุณเคยอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้นะคะ ท่านรับรู้แล้วก็คอย support ช่วยเหลือคุณนั่นเองเนาะ โอเค คลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ